ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาสนทนากับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องเทวดาลูกจ้างของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี สำหรับรายการนี้ เห็นจะเป็นเรื่องของศีลานุสติกรรมฐาน ความจริงจะเป็นศีลานุสติกรรมฐานในจาคานุสติกรรมฐานก็ตาม ก็เป็นเรื่องของพุทธานุภาพทางนั้น ว่าเพราะเรื่องศีลก็ดีเรื่องธรรมก็ดี ที่เราจะรู้กันขึ้นมาได้นี้ เราก็รู้มาจากพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าพระธรรมประจำโลกที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครสามารถรวบรวมเข้ามาได้ อาศัยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นคว้าขึ้นมา และก็นำมาแจกจ่ายกับบรรดาเราพุทธบริษัท ฉะนั้นรายการนี้จึงได้ในรายการว่า พุทธบูชามหาเตชวันโตเหมือนกัน เพื่อการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติในศีลที่พระองค์ทรงตรัส ย่อมมีอำนาจทำตนให้เป็นเทวดาได้ เห็นไหมล่ะบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังอาตมาพูดมันก็พูดกันแบบนี้แหละเพราะว่าอาตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็มีคนมาแนะนำว่าการภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆนั้นเป็นของไม่ดี เป็นจริยาที่ล้าสมัยเวลานี้เขาเลิกแล้ว เป็นอันว่าเขายกยอดเอาความดีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วในโยนทิ้งกันไปเสียแล้ว เขาบอกว่าไม่ทันสมัย สู้ปฏิบัติตามแบบใหม่คือแบบเบสิกไม่ได้การภาวนาว่าพุทโธเป็นสมถะเขาว่าอย่างนั้น และก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล แต่อาตมาเห็นว่าองค์สมเด็จพระทศพล บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณามาก จึงไม่อยากจะทิ้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไปไหน ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายที่ได้อรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาท่านก็ยึดพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง และก็ท่านเป็นพระอรหันต์ได้ สำหรับวิชาความรู้ด้านใหม่อาตมายังมองไม่เห็นใครว่าเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นถ้าเขาจะกล่าวว่าอาตมานี้นั้นเป็นแถนเถนส่องบาท อาตมาก็ยอมรับ ยอมส่องไปก่อน ส่องไปจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็จะไม่ยอมละการส่องบาตรประเภทนี้ ท่านนักปราชญ์ทั้งหลายจะว่าดีหรือไม่ดีก็ช่าง พระอาตมาบวชเข้ามากล่าวคำปฏิญาณว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะไม่ยอมเป็นข้าหลายเจ้าบ่าวหลายนายตั้งใจว่าจะเป็นข้าของใครก็เป็นข้าของคนนั้น เป็นข้าขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาดีกว่าเป็นข้าของคนอัปรี ต่อจากนี้ไปเราก็มาคุยกัน ถึงเทวดาคนดี ที่มีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโบสถศีล เขารักษาอุโบสถเพียงครึ่งวันตายแล้วไปเป็นเทวดามีมเหสขาใหญ่ ล่อภาษาบาลีเขาอีกแล้ว คำว่ามเหสขานี่ก็แปลว่ามีศักดาคือมีเดชใหญ่ ใหญ่ของแกคนนี้ไปเป็นรุกขเทวดา มีวิมานแปะอยู่ข้างยอดไม้ กิ่งใดกิ่งหนึ่งก็ได้รุกขเทวดานี่ความจริงไม่ได้อยู่บนต้นไม้ รุกขเทวดาไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแก ไม่ใช่อยู่ตามกิ่งไม้เป็นแต่เพียงว่ามีวิมานต้องอาศัยยอดไม้ ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีแก่นสูงเพียงคืบเดียว วิมานของเทวดาก็อาศัยแปะเข้าไปได้แตะเข้าไปนิดเดียวเท่านั้น เป็นอันว่าต้นไม้หนึ่งต้นมีวิมานเทวดาประเภทรุกขเทวดาในหลายหลัง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเป็นอย่างนี้จะเข้าใจว่ารุกขเทวดาเนี่ยต้องอยู่บนต้นไม้ ห้อยโหนเป็นต้นบนต้นไม้อันนี้เข้าใจผิด นั่นมาคุยกันไปซึ่งเทวดาคนดี ที่อาตมากล่าวว่าเป็นเทวดาคนดีก็เพราะว่าท่านดีจริงๆดีตรงไหนและบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าชายคนนี้เดิมทีเป็นมหาทุกตะ คำมหาว่ามหานี่ไม่ใช่มหาปรริญญาที่เรียนกันมันได้แล้วก็เขาเรียกกันว่ามหาไม่ใช่อย่างนั้น มหานี่แปลว่าใหญ่ทุกตะแปลว่าจน จนใหญ่หรือว่าจนมากนั่นเองคือไม่ใช่จนเล็กๆน้อยๆจนเบ้อเร่อ เป็นอันว่าในชีวิตของแกไม่เคยเจอกับความร่ำรวยความมั่งมีความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิต ต้องประกอบกิจในการหาเลี้ยงชีพด้วยความยากแสนยาก บังเอิญวันหนึ่งแกคิดขึ้นมาได้ว่าเราจะมาประกอบชีพอาศัยตัวเองเป็นสำคัญถ้ามันจะไม่ไหว การทำมาค้าขายคือตัดฟืนมาขายนี่บางวันมันก็ได้ดีบางวันก็มีราคาไม่มาก พ่อค้าเขาพากันกดราคาว่าถือว่าเป็นคนจน ต้องอดมื้อกินมื้อเป็นต้นมันแสนลำบาก จึงตั้งใจไปหาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านหนึ่งมีนามว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านผู้นี้เป็นพระโสดาบัน มีความเคารพในองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นอันมากสละทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ บำรุงพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน สร้างมหาวิหารถวายพระพุทธเจ้า ที่เรียกกันว่าพระเชตวัน คือสวนของเจ้าเชษเจ้าเชษนี่ก็แสนดีและพระคุณ เป็นคนดีเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า แกจะมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรหรือไม่ก็ไม่ทราบ นี่ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทได้ยินเสียงเพลงแทรกแล้วก็โปรดทราบเขามีงานใกล้ๆวัด เสียงเพลงมันลอดเข้ามาก็โปรดให้อภัยไม่ใช่ว่าสถานีวิทยุของเขา มีเสียงแทรกเข้ามาจากเสียงเพลงไม่ใช่อย่างนั้น นี่มันเป็นเวลาการที่อาตมาบันทึกเสียงส่งมามีเสียงลอดเข้ามาในห้องบันทึก เพราะห้องบันทึกไม่เรียบร้อยมันเป็นห้องนอนธรรมดา เป็นอันว่าท่านเจ้าเชษ มีเนื้อที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านไปซื้อสร้างจะสร้างวิหารถวาย แกก็บอกให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเอาเงินไปเกลี่ยพื้นที่แกให้เต็ม ที่ไหนเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องวางให้เสมอกันเอาเงินเหรียญไปเรียงเข้าไว้ ที่เป็นบ่อก็ใส่ในบ่อให้เต็มแล้วก็เรียงขึ้นมาเสมอกับพื้น เหรียญด้านบน เต็มพื้นที่มาซื้อในเงินจำนวนเท่านี้มันหลายสิบโกด แล้วก็ยังต้องมาสร้างเสร็จแล้วต้องให้นามว่า เชตวัน ให้นามวิหารเป็นชื่อของแกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัท นี่ความระยำของคนในสมัยนั้นที่มีความโลภจัดมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ชาตินี้ แม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทนโทษแบบนั้นเขาก็ยังสร้างความชั่วกันได้ ถ้าสมัยนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นใครเขาคอร์รัปชันกันก็จึงคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ของคนดีเกิดมาแล้วในตาบอดไม่เห็นความดี เอาไปว่าอย่างนี้ดีไม่ดีพวกคนโกงเขาจะเกลียดเอาแต่ก็ช่างอะไรเราพูดกับพวกของเราเราไม่ได้พูดกับเขา เขาคงไม่ได้ยิน หรือได้ยินก็ตามใจเขาจะด่าจะว่ายังไงมันก็เรื่องของเขา เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทนุบำรุงพระสงฆ์และพระพุทธเจ้า เรียกกันว่าบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านางวิสาขามหาอุบาสิกา เวลาใดที่ไปวิหารทั้งสองท่านนี้ที่จะมีมือว่างจากภัตตาหารเพื่อสงฆ์ไม่มี เป็นอันว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์มาก ท่านมหาทุกตะได้ฟังข่าวความดีของท่านมหาเศรษฐี ก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราไปเป็นลูกจ้างของท่านมหาเศรษฐีจะทำงานหนัก ก็ไม่เป็นไร ความหวังที่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะที่มันเป็นของจะมีผลแน่นอนก็คืออาหาร เรื่องอาหารสามเวลานี่เราได้กินแน่ค่าจ้างมากน้อยไม่สำคัญ เพราะเธออยู่ที่บ้านตามลำพังบางวันก็ได้กินข้าวบางวันก็ไม่ได้กินข้าว นี่ความลำบากมันมากกว่าไปเป็นลูกจ้างของท่านมหาเศรษฐี ก็พอดีวันที่เธอตัดสินใจ จะไปรับจ้างท่านมหาเศรษฐีวันนั้นเป็นวันอุโบสถเธอไม่รู้กับเขา เธอนี่ไม่รู้ ว่าเขา เป็นยังไงกัน ตอนนี้เมื่อเธอไม่รู้ว่าเขา รักษาอุโบสถกันนี่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าเวลาจะพบมันไม่มีตอนเช้าเข้าป่าตัดฟืน เย็นกลับมาบ้านเอาฟืนขายซื้ออาหารมากิน บางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กินจะไปหาพระพุทธเจ้าได้ยังไงเพราะความยากจน นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เธอตัดสินใจว่าไปอยู่กับท่านมหาเศรษฐียังไงยังไงข้าวสามเวลานี้ได้กินแน่ ถึงงานจะหนักแปร่ก็ไม่ว่าอะไรได้กินข้าวก็แล้วกันค่าจ้างไม่สำคัญ ต้องการแต่เพียงอาหารส่งกายเท่านั้น เป็นอันว่าตัดสินใจแล้วก็เข้าไปหาท่านเศรษฐีขอรับภาระเป็นลูกจ้าง ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าตำแหน่งหน้าที่อย่างอื่นมันไม่มี เวลานี้มีหน้าที่อยู่อย่างเดียวที่ขาดคนคือคนตัดฟืนเธอจะรับได้ไหม ก็มหาทุกตะคนนี้แกตัดฟืนซะจนช่ำแล้วนี่ มาบอกถึงอาชีพเดิมแกก็ไม่หนักใจแกก็เลยบอกว่ารับได้เจ้าค่ะ เมื่อแกรับได้ท่านมหาเศรษฐีก็ให้บริโภคอาหาร เมื่อแกบริโภคอาหารแล้วแกก็ถือขวานเข้าป่า ไม่ทราบว่าเวลานั้นมันเป็นเวลาที่เขารักษาอุโบสถกัน ตอนนี้เมื่อเวลาเย็นพอกลับบ้านเห็นบ้านนี้เงียบสงัดคนในบ้านนั้นนับเป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน เวลากินอาหารในตอนเช้าเสียงเอะอะโวยวายคนนั้นก็ต้องการแกงคนนี้ต้องการกับคนนี้ต้องการข้าวเป็นหน้าที่เขาแม่ครัวจะต้องจัดหาให้ ขาดอะไรก็จัดหาให้ได้โดยความโดยเร็ว ในเมื่อตอนเย็นเธอกลับเข้ามาปรากฏว่าเงียบสงัดก็แปลกใจ เข้าไปหาแม่ครัวแม่ครัวก็บอกว่าเราจัดอาหารสำหรับท่านไว้ที่เดียวเท่านั้น และก็คนเดียว ท่านมหาทุกตะสงสัยถามว่าคนอื่นนะเขาไม่กินข้าวเย็นกันหรือบ้านนี้นะ แม่ครัวก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ ที่บ้านนี้ต้องรักษาอุโบสถกันหมดทุกคน แม้แต่เด็กเล็กที่กำลังกินนมอยู่หลังจากเที่ยงแล้วท่านมหาเศรษฐียังให้บ้วนปาก ไม่ยอมให้อาหารอย่างอื่นนอกจากนมเป็นเครื่องบริโภคเท่านั้นที่จะกินได้ที่จัดว่าเป็นเภสัชไม่ใช่ประเภทอาหาร ท่านมหาทุกตะได้ฟังอย่างนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะ นี่มีฉันคนเดียวนะหรือถามแม่ครัว ว่าที่ไม่รู้จักรักษาอุโบสถกับเขา แม่ครัวก็พูดแบบคนใจดีว่าท่านเป็นคนใหม่ของบ้านนี้นี่ ท่านจะรู้ระเบียบประเพณียังไงได้ตอนเช้าท่านมา รับอาสาเป็นลูกจ้างท่านมหาเศรษฐี เมื่อท่านมหาเศรษฐีรับแล้วถ้ากินข้าวแล้วท่านก็เข้าป่า ท่านก็ไม่รู้จริยาของบ้านนี้ว่าเขาปฏิบัติกันยังไง เป็นอันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านกินข้าวเสียก็แล้วกัน เรื่องอื่นไม่ต้องถามท่านเหนื่อยมา แต่มหาทุกตะจึงไม่คิดในใจว่าเอ๊ะบ้านนี้นี่เขาดีกันทุกคน แล้วเราเองจะกลายเป็นคนทรชนแต่บุคคลเดียวมันจะใช้ได้ที่ไหน จึงตัดสินใจว่ายังไม่กินข้าวก่อนจึงถามแม่ครัวว่าอุโบสถศีลเนี่ยมันเป็นยังไง เขาปฏิบัติกันยังไงแม่ครัวก็บอกว่า เรื่องอุโบสถศีลเรารู้เหมือนกันแต่ว่ารู้เล็กน้อยเพียงแค่สิกขาบท8ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้รักษาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นปกติอุโบสถ ถ้าเป็นปริชาคระอุโบสถก็รักษาก่อนวันพระ3 วันหลังวันพระ3 วันกับวันพระอีกวันหนึ่งรวมเป็น7 วัน ถ้าเป็นปริหาริยะอุโบสถก็รักษาไม่มีกำหนดเป็นเดือน2 เดือนเป็นปีหรือตลอดชีวิตก็ได้ แต่ว่าเรื่องอุโบสถนี้จะมีอานิสงส์เป็นประการใดเราไม่ทราบนักขอให้ท่านไปหาท่านมหาเศรษฐีก็แล้วกัน เขาก็เลยยังไม่กินข้าวก่อนย้อนไปหาท่านมหาเศรษฐีขอสมาทานอุโบสถศีล แต่ว่าการสมาทานอุโบสถนี้ก็ผ่านกลางวันกันมาแล้วเหลือแต่กลางคืน จึงเรียนถามท่านมหาเศรษฐีว่าถ้าข้าพเจ้าจะรักษาอุโบสถศีลเพียงครึ่งวันจะมีประโยชน์ไหม ท่านมหาเศรษฐีก็เลยบอกว่าขึ้นชื่อว่าความดีมีอานิสงส์ใหญ่ ย่อมไม่ประกอบบริการเราจะรักษาเต็มวันหรือครึ่งวันก็ได้บุญทั้งนั้นได้บุญเหมือนกัน ดังนั้นเขายังขอให้ท่านมหาเศรษฐีสอนให้เขาสมาทานอุโบสถ ท่านมหาเศรษฐีก็ให้สมาทานอุโบสถตามความประสงค์ ครั้นเมื่อเขาสมาทานอุโบสถศีลแล้วเขาก็กลับไปรักษาอุโบสถศีลตามสิกขาบท8ประการ อย่างเคร่งครัด เป็นอันว่าอาหารเย็นวันนั้นเขาไม่ได้กินแล้วก็ไปทำงานหนักในป่า เวลาตอนดึกประมาณ ยามสาม ลมมันก็กำเริบพวกร่างกายขาดอาหาร มีอาการเป็นไข้หนักบรรดาคนใช้ทั้งหลายทราบก็มาบอกท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐียังได้นำอาหารรสอย่างดีมีรส5อย่างที่เรียกกันว่าข้าวมัทุปายาต ที่ท่านมหาเศรษฐีบริโภคเองซึ่งคนใช้ทั้งหลายยากนักที่จะได้บริโภค เอาไปให้เขาขอร้อง เพราะว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านมหาเศรษฐีท่านเป็นพระโสดาบันท่านพูดไม่ช้ำ คนใช้มารับใช้ท่านท่านเรียกว่าบุคคลผู้เจริญ บุรุษผู้เจริญ ว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญจงบริโภคอาหารเสียเถิด ถ้าชีวิตของเรายังทรงอยู่เราก็สามารถ ที่จะรักษาความดีต่อไปได้ ขึ้นชื่อว่าศีลเราจะรักษาเมื่อไรก็ได้ขอให้ท่านตั้งใจบริโภคอาหาร ให้ร่างกายทรงตัวแล้ววันหลังเราตั้งใจรักษาใหม่ก็ได้ แต่ถ้าว่าท่านมหาทุกตะนี่ก็แสนจะใจเด็ด มาคิดในใจ ว่านี่ความดีคืออุโบสถศีลเขารักษากันได้ตลอดวัน แต่เรารักษาเพียงครึ่งวันแค่นี้ถ้าเราทนไม่ได้ก็ปล่อยให้ตายเสียเลยดีกว่า จึงไม่ยอมรับทานอาหารกล่าวกับท่านมหาเศรษฐีว่าความดีเพียงครึ่งวัน ถ้าข้าพเจ้ารักษาไว้ไม่ได้นั้นข้าพเจ้าก็ขอยอมตาย ท่านมหาเศรษฐีอ้อนวอนหลายครั้งบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย ขึ้นชื่อว่าศีลย่อมไม่จำกัดกาลไม่จำกัดสมัย เวลานี้ยอมขาดวิกาลโภชนาเว คือในข้อที่เรียกว่ากินอาหารแต่ว่าข้ออื่นมันยังอยู่ ความดีในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูเรายังมีโอกาสปฏิบัติได้อีกมากถ้ามีชีวิตอยู่ และยังมีความดีไปยิ่งกว่านี้ขอเธอจงบริโภคอาหารเสียเถิด ท่านมหาทุกตะก็ไม่ยอมกินในที่สุดท่านมหาเศรษฐีก็จนใจต้องกลับ เธอก็ตั้งใจกำหนดเอาจิตจับอยู่ในอุโบสถศีลเป็นปกติเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน ยอมสิ้นลมปราณดีกว่ายอมศีลขาดแม้แต่สิกขาบทเดียว ความจริงถ้าเขาจะปล่อยให้ศีลขาดสิกขาบทเดียวในข้อว่าวิกาลโภชนาเว เพื่อกินอาหารในเวลาวิกาลอันนี้ความจริงมันไม่มีโทษหนัก ไม่มีโทษถึงอบายภูมิ แต่ว่าขาดในฐานะเป็นพรหมจรรย์นิดหน่อยเท่านั้น เหลืออีก7ตัวเท่านั้นยังยันให้เขาเกิดบนสวรรค์ได้ แต่ว่าอาศัยน้ำใจของเขาเด็ดขาดที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ยอมรักษาศีลดีกว่ารักษาชีวิต ยอมตัวตายดีกว่าศีลตายหรือว่าศีลขาด เป็นอันว่าใจของเขาจับอยู่ในศีลเป็นปกติพอเวลาใกล้รุ่ง ก็ปรากฏว่าชีวิตของเขาต้องสิ้นชีพทันที ดวงจิตนี้ออกจากร่างกายว่าร่างกายทนความขาดอาหารไม่ไหว ปัจจัยในร่างกายทั้งหมดไม่ทำงานมีลมปราณอันสิ้นแล้ว อาศัยที่เขามีความเคารพในคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่เรียกกันว่าอุโบสถศีลเพียงครึ่งวัน แต่ความจริงนี่เขาเคารพไม่ถึงครึ่งวันมันค่อนวันไม่ใช่ มันค่อนของครึ่งวันก็ยังไม่ทันสว่าง แต่ว่าจิตใจของเขามั่นอยู่ในศีล8ประการที่เรียกกันว่าอุโบสถศีล ด้วยอำนาจความดีเพียงเล็กน้อยเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เขาจิตเมื่อจิตออกจากร่างแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวดา มีวิมานงามสง่ามีทิพสมบัติมากอยู่ในกลางป่าลึกทางผ่านไปกรุงอุเชนี มาในกาลวันหนึ่งปรากฏว่าบรรดาท่านฤาษีผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ500ท่านด้วยกัน ทราบว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับสอนพุทธบริษัทอยู่ในกรุงอุเชนี ซึ่งมีพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอทรงปกครอง จึงได้พากันเดินทางไประหว่างทางเห็นต้นไทรใหญ่ ซึ่งมหาทุกตะผู้จอมใจในการรักษาอุโบสถปรากฏว่าเป็นรุกขเทวดาอยู่ที่นั่น เห็นพุ่มไทรสวัยดีแล้วจึงได้เข้าไปพักอาศัยต้นไทรเป็นที่พักร่มเงา พอให้สบายใจ ขณะที่ฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นนั่งอยู่ก็คิดในใจ ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มีรุกขเทวดา ถ้าหากว่าเราได้ตารุกขเทวดาจะทรงเคราะห์เรานำน้ำให้เราบริโภคก็จะเป็นความดีเพราะกระหายมาก เมื่อบรรดาฤาษีทั้งหลายนึกเท่านี้เทวดารู้ใจก็บันดาลให้น้ำปรากฏใสสะอาดเยือกเย็นดี ฤาษีทั้งหลายได้ทั้งกินทั้งอาบชำระร่างกายเสร็จมีความสุข นอนพักสบาย เมื่อสบายแล้วก็นึกต่อไปว่าเทวดาบันดาลผลไม้ให้เราได้กินอีกก็จะดีเวลานี้มันหิว เทวดารู้ใจก็บันดาลผลไม้ให้ปรากฏเทวดาก็กินอิ่มหนำสำราญ ขอโทษพระฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นก็กินอิ่มหนำสำราญคือคิดถึงความดีของเทวดา ว่าเราอยากจะเห็นหน้าเทวดานักท่านมีบุญญาธินุภาพมากมายเช่นนี้มีวิมานสวยสดงดงาม เพราะอาศัยบุญบารมีอะไรเป็นปัจจัย เทวดาก็แสดงตัวปรากฏ ที่ฤาษีพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านทั้งหลายได้ปัญญาสมาบัติ มีทิพยจักขุญาณเห็นผีเห็นเทวดาได้ นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นพราหมณ์เป็นฤาษีท่านก็ทำได้ ถ้าพระของเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไม่ได้มันก็ซวยเต็มทีเลวกว่าฤาษีที่ยังไม่เข้าถึงพระพุทธศาสนา เป็นอันว่าการสร้างทิพยจักขุญาณเป็นของไม่ยาก เมื่อฤาษีแสดงตัวให้ปรากฏ ท่านมาฤาษีขอโทษเมื่อบรรดาท่านเทวดาแสดงตัวให้ปรากฏฤาษีก็ถาม ว่าในสมัยเป็นมนุษย์ท่านบำเพ็ญบุญญาธิการอะไรไว้สมบัติใหญ่จึงปรากฏแก่ท่าน เทวดาถูกถามก็อายบอกว่าคุณพระคุณเจ้าอย่าถามเลย ผมมีบุญญาธิการเล็กน้อยเท่านั้นสู้พระคุณเจ้าไม่ได้ แต่คุณเจ้าผู้เป็นฤาษีทั้งหลายถึงแม้ว่ายังไม่พบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงทรงฌานสมาบัติเป็นฌานโลกีได้ปัญญาสมาบัติแบบนี้เวลาตายจากความเป็นคนท่านก็เป็นเทวดาชั้นสูงและเป็นพรหมได้ สำหรับผมนี่เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์มีบุญญาธิการเล็กน้อยจึงได้มาเกิดเป็นรุกขเทวดา ถ้าฤาษีทั้งหลายอยากจะทราบประวัติก็บอกว่าจงอย่าอายเลยท่านมีความสุขและท่านมีคุณกับเรามาก สามารถบันดาลทุกอย่างที่เราต้องการได้ก็จัดว่าเป็นความดีเหลือหลายเป็นความประเสริฐแล้ว ขอได้บอกเราเถิด ท่านเทวดาจึงได้บอกว่า ตามประวัติที่กล่าวมาคือเป็นคนใช้ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี รักษาอุโบสถในพุทธศาสนาเพียงกึ่งเดียว นิดเดียวชั่วเวลาระยะเวลาเป็นค่อนคืนเพียงเท่านี้เราก็ตาย มาเกิดเป็นลูกเทวดาได้เศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นขอโทษฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นฟังก็ปลื้มใจ ว่าเดชะบุญบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอานุภาพมากถึงเพียงนี้เจ้าหรือ นี่คนนี้เขาถืออุโบสถศีลเพียงครึ่งวันเท่านั้นยังเกิดเป็นรุกขเทวดาได้ ฉะนั้นบรรดาฤาษีทั้งหลายจึงเกิดธรรมปีติมีความพอใจอยากจะเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงได้พากันลาเทวดาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมือง กรุงอุเชนี เมื่อไปถึงแล้วก็เฝ้าองค์สมเด็จพระชินสีห์ได้สดับพระธรรมเทศนาจบเดียวก็ปรากฏว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้สำเร็จอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าจะอธิบายอะไรมันก็ไม่ไหวแล้วเพราะเวลาหมด เป็นนั้นว่าเรื่องราวที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ปรากฏบอกมาแล้วในตัวว่าความดีความชั่วที่มีผลเป็นประการใด ปรากฏแล้วในเรื่องของท่านที่กล่าวมา เวลานี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี